กราบเรียนท่านผู้สูงวัยที่เคารพรักทุกท่าน กับผมชื่อเด็กชายณัฐนาพงษ์ตรีพงศ์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1/1โรงเรียนจิตพิภพพิทยา
หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสราพรหมศิริ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1/1โรงเรียนจิตพิภพพิทยา
และหนูเด็กหญิงธนัชชาแก้วระงับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1/1โรงเรียนจิตพิภพพิทยา วันนี้พวกหนูมาท่องบทกลอนแด่สวสูงวัย เพื่อให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กันนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เมื่อลืมตาตื่นปุ๊บ อย่าลุกปั๊บ ให้เริ่มนับเลข1ถึงเลข5ขยับขาขยับแข้งแกว่งไปมา ให้เลือดสาถึงสมอง2 นาที ค่อยลุกนั่งวางปล่อยค่อยขาลง เหยียบมั่นคงบนพื้นยืนได้ที่ ไม่มึนงงบ้านหมุนได้ดุลดี ค่อยเดินรีเข้าห้องน้ำจำไว้เธอ ลงบันไดให้ยึดเกาะเลาะราวมัน อย่าหุนหันก้าวพรวดพรวดนะเออเริ่มสูงวัยต้องระวังนะเพื่อนเกลอหากพลั้งเผลอตกกลิ้งแน่นิ่งไป ดื่มน้ำอุ่นสักนิดสะกิดต่อม ให้เริ่มพร้อมทำงานขับเคลื่อนไหว เลือดสูบฉีดทั่วร่างทางหัวใจ เวียนวนไหลลงล่างและขึ้นบน เปิดสวิตช์ต้มน้ำเป็นสิ่งสอนยามเช้าต้องกาแฟดำเข้มข้น ไม่ต้องใส่ครีมน้ำตาลลงเจือปน จะได้ผลเลือดไหลเวียนกระตุ้นใจ ให้แจ่มต้องจัดไปไข่ดาวคู่ ได้ครบหมู่อิ่มท้องสมองใส ทั้งยังแข็งแรงดีตลอดไป และห่างไกลอัลไซเมอร์เธอจงทำ
ขอบคุณครับ